สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้ดวงประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะ แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย ดูกันเป็นแนวทางค่ะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ สีมงคลวันอังคารนี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานค่ะ ใช้ดำกับม่วงค่ะ คนเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยงสีดำ คนเกิดวันพฤหัสบดีหลีกเลี่ยงสีม่วงนะคะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีส้ม วันอังคารพยายามหลีกเลี่ยงเหลืองกับขาวค่ะ เรามาเริ่มกันคนเกิดวันอาทิตย์ ห้าสี่ ห้าสาม แปดเก้า สองสี่ หกเก้า หนึ่งสอง การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้โดดเด่นมากๆ คือคนที่ทำงานหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆ ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะคะ นะเครื่องสำอางนะคะ อะไรที่มันเสริมความสวยความหล่อนะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆเนาะ หรือว่ามองในสถานการณ์กับการคุณต้องให้ความสำคัญกับการดูแลภาพลักษณ์ตัวเอง แล้วก็ดึงเสน่ห์ของตัวคุณออกมานะคะ มันจะช่วยทำให้ก็เรียกว่าส่งผลกระทบในแง่ดี แง่บวกกับงานมากๆนะคะ ผู้ชายวันอาทิตย์นะคะ ต้องมีผู้หญิงใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ คอยปกป้องคอยดูแลคอยช่วยคุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ส่วนผู้หญิงวันอาทิตย์อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ คุณต้องเป็นคนออกหน้า คุณต้องเรียกว่ามีบริวารที่ต้องปกป้องดูแลนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเจรจาข้อตกลงต่างๆในที่มีประเด็นเรื่องของการเงินเรื่องของของผลตอบแทนนะคะ วันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะ จุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนหรือเอ่อสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของการเปิดรับมุมมองใหม่ๆในการหาเงินหาทองนะคะ เราอาจจะไม่ได้คิดแบบเดิมทำแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการหาเงินต่างๆ หารายได้พวกนี้นะคะ อาจจะต้องพยายามคิดใหม่ทำใหม่นะ เปิดรับมุมมองของคนใกล้ชิดคนรอบข้างนะคะ จะทำให้โอกาสในการสร้างรายได้เนี่ยมากขึ้นนะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็อยู่กันแบบโสดๆแหละ มีความสุขดีแล้วนะคะ บางทีก็ได้มีคน ถ้าไปให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักพวกนี้ มันจะทำให้เรามีเรื่องหงุดหงิดมากขึ้น แทนที่จะอยู่แบบสบายๆนะคะ ก็ใช้ชีวิตอิสระตามที่เราต้องการแหละ คน เอ่อ คนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ คนมีแฟนมีคู่ต้องให้อิสระกันบ้างนะคะ เราทำกิจกรรมที่เราชอบแฟนเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่างคนอยากใช้เวลาคนเดียวก็ใช้ไปเลยนะคะ บางทียิ่งเจอกันเยอะยิ่งคุยกันบ่อยนะคะ อาจจะยิ่งมีแต่เรื่องที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจก็ได้ แต่พอได้อยู่คนเดียวได้ทำอะไรคนเดียวไปโน่นมานี่คนเดียวบ้าง เออ มันก็จะแบบ มันก็จะสงบ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ต้องมีช่วงเวลาแบบนี้นะคะ สุขภาพนะคะ จุดอ่อนนะคะ ปวดหลังปวดเข่าค่ะ แล้วก็ดูแลตามอาการ อยู่ที่กิจกรรมนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะ เป็นวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเอ่อพยายามหยุดนิ่งนะคะ รอดูสถานการณ์นะ รอประเมินสถานการณ์ มันมีข้อจำกัดบางอย่างที่เราไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ จำเป็นต้องมีคนช่วยเหลือนะ มีเขาเรียกว่าอาศัยปัจจัยภายนอก หรือว่าบุคคลภายนอกที่จะมาคอยช่วยเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ต้องอดทนเนาะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดสี่ สองสอง หกห้า หกสอง หกสี่ การงานคนเกิดวันจันทร์วันนี้เด่นในเรื่องของคนที่ทำงานในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ งานเกี่ยวกับครอบครัวงานเกี่ยวกับต่างประเทศพวกนี้นะคะ หรือว่าถ้าคุณทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยงานเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้นะคะนะถือว่าวันนี้ราบรื่นแหละนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มีใช้จ่ายดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้เรียกว่าไม่ขาดมือ สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรระวังความใจดีของเรา แล้วก็ระวังความเป็นคนที่เขาเรียกว่าเราใจดีเราไม่คิดร้ายกับใคร แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะมาเอาเปรียบเราหรือว่าคิดร้ายกับเรานะคะ ระวังเสียผลประโยชน์จากการเสียรู้คนอื่นนะคะ เรื่องของการเงินนะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนบ้างได้เริ่มต้นพูดคุยบ้าง บางทีก็อาจจะนะไปอบรมสัมมนาเจอคนโน้นคนนี้ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นสภาวะที่ที่ไปคิดไปมองในระยะยาวไม่ได้อะค่ะ มันเป็นแค่บางทีคุยคุยกันวันนี้แล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้คุยละอันนั้นมันเป็นอะไรที่มาแบบฉาบฉวยนะคะ ก็ปล่อยผ่านเนาะ คนที่มีแฟนมีคู่ วันนี้ก็พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันหน่อยนะคะ คือบางทีคุณเองคุณมีสังคมของคุณ คุณมีเพื่อนร่วมงาน คุณได้ไปเจอคนแปลกหน้านะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ แฟนคุณก็มีกิจกรรมของเขา เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมีเรื่องของความห่างเหินก็จะมีอยู่นะคะ พยายามใส่ใจกันมากหน่อย ใส่ใจคนอื่น ให้น้อยหน่อยก็แล้วกันนะคะ สุขภาพนะคะ วันนี้ดวงสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ อาจจะจากการที่หนึ่งเราไม่ระวังตัวเองนะ เรื่องของความประมาทนะคะ อุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยจากการที่ไม่ดูแลตัวเองพวกนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเองให้มากหน่อย ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะนะใครที่ไม่ได้ทำบุญนานแล้วนะคะ วันนี้อาตื่นเช้าหน่อยนะคะ ทำบุญตักบาตรนะคะนะเรียกว่าสะเดาะเคราะห์หน่อยก็แล้วกันเนาะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ถ้าเป็นผู้ชายวันจันทร์นะคะนะคุณจำเป็นที่จะต้องมีผู้หญิงนะคะที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะเรียกว่าไปติดต่องานหรือติดต่อธุระอะไรพวกนี้ติดต่อกับผู้หญิงก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะสมหวังมากกว่านะคะส่วนผู้หญิงวันจันทร์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะตัวคุณเองคุณลงตัวทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะแค่ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการพอแล้วนะคะ คนเกิดวันอังคาร สี่สี่ สี่แปด หกศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์ ห้าเก้า การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้งานดีราบรื่นนะคะอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้าบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตัวคุณสามารถที่จะรอดพ้นจากปัญหานะเรียกว่าลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงขอแค่คุณยึดมั่นในทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้สิ่งที่คุณรู้ว่ามันควรจะทำแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะนะแล้ววันนี้ก็เรื่องของการให้อภัยนะคะการพยายามยอมรับกันและกันการทำงานเป็นทีมนะคะหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะวันนี้เอาเป็นว่าโอเคเนาะวางแผนอย่างไรทำแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็เน้นเรื่องของความถูกต้องถูกระเบียบถูกศีลธรรมด้วย เรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ย มีใช้จ่ายนะคะตามสมควรนะคะอาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถเคลียร์ได้ภายในวันนี้นะเราพยายามมองหาทางออกทางแก้ประเด็นเนี่ยที่มันเป็นประเด็นเรื่องเงินซึ่งแตกต่างกันไปในคนเกิดวันอังคารแต่ละท่านนะคะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเอ่อได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่เชี่ยวชาญมากกว่ามีประสบการณ์มากกว่านะคะก็สามารถช่วยให้เราแบบว่าผ่านพ้นปัญหาในวันนี้ไปได้นะคะนะแต่ก็ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดมีโอกาสผิดหวังเสียใจนะคะที่ได้คุยก็อาจจะไม่ได้คุยนะคะที่หวังจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะคุณอาจจะต้องกลับมาให้กำลังใจตัวเองให้ความก็เรียกว่าให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะทำตัวเองให้มันโดดเด่นขึ้นสร้างความมั่นอกมั่นใจมันก็จะมั่นใจในการที่จะมีแฟนมั่นใจในการที่จะจีบจะคุยกับใครสักคนแต่วันนี้ดวงมันยังไม่ไม่ได้นะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะหันมาดูแลตัวเองก่อนสร้างความมั่นใจก่อนนะคะความรักคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ระวังกระทบกระทั่งกันนะคะจากเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมันเป็นปัจจัยภายนอกนะบางทีเราสองคนไม่ได้มีอะไรแต่ว่าบางทีคนอื่นปัจจัยภายนอกมันจะทำให้เรากับแฟนมีปัญหากันต้องระวังตรงนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะก็เกี่ยวกับการขับถ่ายระบบลำไส้นะคะพวกนี้นะคะถือว่า เป็นเป็นจุดอ่อนในวันนี้นะคะก็ดูแลตามอาการนะระมัดระวังด้วยนะคะบางท่านก็ท้องร่วงท้องเสียนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้นะคะสถานการณ์ที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราต้องอาศัยพึ่งพาใครบางคนหรือใครบางคนก็มาขอความช่วยเหลือนะคะเมื่อมาพึ่งพาอาศัยเรานะคะในขณะเดียวกันก็ต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังเรื่องของความใจดีเกินไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราใจดีคนอื่นเราช่วยคนอื่นก่อนนะเพราะเราเป็นคนที่เขาเรียกใจดีอย่างที่บอกนะคะพอช่วยคนอื่นแล้วงานตัวเองหรือว่าเรื่องของตัวเองกับกับบกพร่องเสียหายพวกนี้ต้องระวังนะคะ คนเกิดวันพุธ สองหก หนึ่งเจ็ด หกเก้า หนึ่งสี่ หกศูนย์ เจ็ดหก การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างสบายใจด้วยเนื้องานด้วยงานของคุณแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะทำงานอย่างสบายใจได้ทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่าเราเราทำงานกับคนนี้แล้วเรามีความสุขสบายใจนะคะหลายๆท่านนะคะนำเอางานอดิเรกความสนใจส่วนตัวของเรานะคะนะมาทำอย่างจริงจังมาลงมือทำอย่างจริงจังแล้วก็จะเกิดเป็นงานเป็นกิจการได้เช่นเดียวกันนะคะนะจุดอ่อนสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการที่มีคนหาผลประโยชน์จากเราเอาเปรียบเรานะคะแล้วก็ทำให้เราเขาเรียกว่าเสียผลประโยชน์ได้จากการที่ไว้ใจคนมากเกินไปแล้วไม่ระวังแบบว่าไม่รักษาผลงานตัวเองเนาะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินถือว่าลงตัวนะคะมีการวางแผนที่ดีนะคะใช้จ่ายตามความจำเป็นฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะแล้วตัวคุณเองวันนี้ต้องบอกว่าสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการที่คุณมีเพื่อนมีคนรู้จักมีกัลยาณมิตรนะคะจะช่วยทำให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็ลำพังใช้ชีวิตโสดของเรานะเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวกิจกรรมภาระหน้าที่พวกนี้ทำให้ปวดหัวพอแล้วนะคะก็อาจจะต้องวางเรื่องความรักไว้ก่อน คนมีแฟนมีคู่นะก็ประเด็นเรื่องงานแหละนะคะนะต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างมีกิจกรรมที่ตัวเองทำนะคะคนนึงอาจจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขส่วนอีกคนนึงก็มีเรื่องวุ่นวายนะคะมีเรื่องวุ่นวายมีแม่มีไม่มีเวลาว่างโน่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ช่วยเหลือกันและกันอาจจะไม่ค่อยได้นะคะก็เพราะว่าบางทีต่อให้เราอยากให้แฟนช่วยแต่คนที่ช่วยเราก็อาจจะไม่ใช่แฟนแต่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานโน่นนี่นั่นมากกว่านะคะ พยายามให้กำลังใจตัวให้กำลังใจกันและกันมากหน่อยก็แล้วกันนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องรู้จักที่จะเขาเรียกว่าปล่อยวางความผิดพลาดนะคะนะปัญหาในอดีตความโศกเศร้าความเสียใจความผิดหวังพวกนี้นะคะเราต้องปล่อยวางให้ได้แล้วก็นะก้าวไปสู่อนาคตนะคือทำวันนี้ให้ดีเพื่ออนาคตดีๆที่รออยู่นะคะคุณไม่สามารถที่จะจมอยู่กับความผิดหวังเสียใจได้คุณต้องปล่อยให้ได้นะคะวันนี้เนาะ เป็นวันที่ต้อง move on จากจากอดีตได้แล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หนึ่งค่ะ เลขหนึ่ง สามห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด แปดสี่ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็วันเนี้ยนะเราใจดีกับคนมีคนมาขอให้ช่วยเราก็ช่วย แต่พอเราอยากจะขอให้คนช่วย เราอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะคะ จากคนที่เราอยากให้เขาช่วยนะ เพราะฉะนั้นก็นะดูดีๆ และการงานไหนที่เรารู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลืออาจจะต้องต้องขอให้ถูกคนนะคะ คือไม่ใช่ว่าคนที่เราอยากให้เขาช่วยเขาอาจจะไม่อยากช่วยเรา แต่คนที่ช่วยเราอาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยช่วยเขาก็ได้นะคะนะต้องต้องรู้เท่าทันตรงนี้นะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ก็ถือว่าน่าจะพอผ่านไปได้นะคะนะเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยมีใช้จ่ายสบายๆนะคะนะระวังคือเรียกว่าในเรื่องของความจำเป็นนะคุณมีใช้อยู่แล้วนะคนที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ระวังอย่างเดียวระวังเพื่อนพาเสียเงินเท่านั้นนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินนะคะเพื่อความสบายใจของตัวเอง เพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกเพื่อความสุขพวกเนี้ยนะ ความรักค่ะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ ก็พอมันไม่เด่นรอบตัวเราก็เหมือนมีแต่เพื่อนสายงานเป็นเพื่อนนักเรียนมัน feel เพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องคิดอะไรที่มันที่มันมากกว่าเพื่อนนะคะ ปล่อยผ่าน คนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะเรามีปัญหาเราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงคนเดียวนะคะ แฟนไม่มีเวลาช่วยหรือไม่สนใจช่วย หรือช่วยไม่ได้ประมาณนี้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะแล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าแฟนเราจะมาคอย support ทุกอย่างนะคะ อาจจะต้องได้มีบางช่วงที่ต้องอยู่แบบเหงาๆหน่อย สุขภาพค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วตัวคุณรู้ด้วยว่าจะดูแลตัวเองอย่างไร ก็ถือว่าโอเคนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้ให้ความสำคัญกับครอบครัว ให้ความสำคัญกับมิตรภาพนะคะนะการที่เรามีกัลยาณมิตร มีคนรอบข้างนะคะ มีครอบครัวนะคะนะก็มีโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนการ support นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนเก่านะคะ น่าจะส่งเสริมเราได้มากกว่านะคะ คนเกิดวันศุกร์ สี่หก สองศูนย์ ห้าเจ็ด เลขเจ็ด หนึ่งศูนย์ สามสอง การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรโดยไม่มีแผนการมาก่อนเนี่ยอาจจะ อาจจะเจอปัญหาได้นะคะ ดังนั้นคุณต้องมีการวางแผนที่รอบคอบตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่เริ่มต้นวันนะคะ ต้องมีการวางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการนะคะนะถ้าเป็นผู้ชายวันศุกร์คุณอาจจะต้องคอย support คนใกล้ชิดคนรอบข้างนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันศุกร์นะดวงคุณมีดวงคนเป็นดวงที่พอเจอปัญหาปุ๊บก็มีคนมาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคนใกล้ชิดหรือบางทีลูกน้องบริวารก็สามารถช่วยคุณได้ด้วยซ้ำนะคะ ก็โอเคเนาะขอแค่มีแผนการนะคะนะเรื่องของการเงินใช้จ่ายตามสมควรนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจบ้างนะคะ กังวลกับอนาคตว่าเอ๊ะอนาคตการเงินมันจะเป็นอย่างไร ถือว่าคิดมากเกินไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเราดูแลแค่วันนี้ก็พอแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ คนโดนเอาเปรียบคนหาผลประโยชน์จากคุณนะคะ หรือรวมถึงบางทีนะเสียเงินจากบางทีมิจฉาชีพอะค่ะเออนะมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าบางทีก็มีเงินที่จะ มีคนที่แบบว่าหวังจะเอาเปรียบเราหาผลประโยชน์จากเรานะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ เงินในกระเป๋าเรานะคะ ความรักความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะผิดหวังเสียใจ ถ้าเราไปคาดหวังเรื่องความรักนะคะ บางทีก็คนที่เราสนใจเนี่ยอยากจะจีบเขาจีบเขามานานสนใจเขามานานอ่าเขามีแฟนแล้วเขามีคู่แล้ว หรือเขาเลือกคนอื่นประมาณนี้นะคะ เราก็มาให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจประเด็นเรื่องงานประเด็นเรื่องของความหึงหวง ความน้อยใจ แฟนสนใจคนอื่นมากกว่าเราโน่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่งสนใจงานมากกว่าเราพวกเนี้ยนะคะมันเป็นประเด็นที่ที่ทำให้ไม่มีความสุขอะค่ะนะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคุยกันนะคะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของการกินค่ะ อย่าตามใจปากมากจนเกินไปนะคะ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ ปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตนะคะ แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตดีๆที่รอเราอยู่นะคะ บางทีวันนี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยหรือว่าขาดแรงกระตือรือร้นเพราะเรารู้สึกว่ามันแรงจูงใจความทะเยอทะยานมันน้อยอะค่ะ อาจจะเป็นความผิดหวังท้อใจหรือรู้สึกว่าไม่พอใจตัวเอง ไม่พอใจผลงานที่ผ่านมาประมาณนี้นะคะ ต้องกระตุ้นตัวเองนะคะ พยายามมีความสุขปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ความผิดพลาดในอดีตปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สองเก้าเจ็ดสาม สี่ห้า เจ็ดสาม แปดเจ็ด ห้าแปด การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายวันเสาร์นะคะ อันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำนะคะ ต้องระวังการรวบทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง มันจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามีคนที่เราเราจ่ายงานนะแจกจ่ายงานให้คนโน้นคนนี้มีการจัดสรรที่ดีนะคะ อาจจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงในขณะเดียวกันประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานมันยังเหมือนเดิมนะคะ หรือบางทีเราเหนื่อยน้อยลงนะคะ เราอาจจะทำงานให้มันพอเหมาะพอดี มันอาจจะทำให้ผลงานออกมาดีก็ได้นะคะนะส่วนผู้หญิงวันเสาร์เนี่ยสบายนะคะนะสวยเลิศเชิดหญิงเลยทีเดียวนะคะ ความโดดเด่นของคุณนะคะ ความเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองและผลงานออกมาดีด้วยนะคะ จนบางทีอาจสิ่งที่จะอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากคือคนอิจฉา คนอิจฉาความสำเร็จของคุณ อิจฉาความโดดเด่นของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะเป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังความมั่นอกมั่นใจในตัวเองที่มันเกินไปนะคะ บางทีพอมีคนอิจฉาอาจจะทำให้เราหงุดหงิดก็ได้นะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ใช้จ่ายสบายๆ อยากใช้อะไรได้ใช้นะคะ ระวังอย่างเดียวนะคะ เรียกว่าใช้เงินเพื่อความสัมพันธ์ ใช้เงินเอ่อเพื่อเขาเรียกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนแบบเอ่อแบบเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ยิ่งเรารู้สึกว่าเราเราผูกพันกับคนนั้นเยอะเรายิ่งแบบว่ายินดีที่จะใช้จ่ายขอแค่ฉันพอใจฉันมีความสุขฉันจ่ายไม่อั้นมันเป็นในลักษณะนั้นสายเปย์นะคะ เปย์ทั้งตัวเองเปย์ทั้งคนใกล้ชิดคนรักนะคะ แต่ว่ามีมีให้เปย์อาจจะไม่ห่วงเท่าไหร่เนาะนะความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็ใช้ชีวิตโสดให้มีความสุข แล้วคุณเองคุณพอใจกับชีวิตตัวเองตอนนี้มากนะคะ เพราะว่าบางทีเรื่องของความผิดหวังเสียใจเราเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะ ก็ไม่ได้ไปไปหลงกลกับเรื่องความรักง่าย ๆนะคะ ขอแค่คุณมีงานทำนะคะ มีครอบครัวนะคะ อยู่ใกล้ชิดกันพวกนี้แค่นี้โอเคแล้วสำหรับคุณนะคะนะในส่วนของคนที่มีแฟนมีคู่ก็เจอแต่ปัญหาเดิมๆค่ะนะคะก็รับมือได้ง่ายนะคะ พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ กิจกรรมครอบครัววันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังปัญหาภายในช่องท้องนะคะ บางท่านท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องนะคะ กระเพาะลำไส้พวกนี้นะคะนะเราก็ดูแลตามอาการแล้วก็จริงๆแล้วถ้าจำเป็นนะคะ ต้องกินยาหรือต้องไปพบแพทย์นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะระมัดระวังรอบคอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของผลประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นการที่เขาเรียกว่าใจเย็นๆแล้วก็นะวางแผนที่รอบคอบเพื่อหวังผลในระยะยาวนะคะ ใจร้อนไม่ได้นะคะ ดวงประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ